สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ คนนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เจดพาโชคนะคะ มื้อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขนะคะ มานำเสนอนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของปู่วัดร่มโพธิ์นั่นเองนะคะท่านผู้ชม ของปู่ได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อนะคะ จากปู่ร่มโพธิ์มาเป็นปู่ใหญ่ไชยวานนะคะ ปู่ใหญ่ไชยวานเนาะค่ะเนาะ แม่เกดก็ย้าน FC สับสนนะคะ ปู่ร่มโพธิ์กับปู่ใหญ่ไชยวานนะคะ วัดเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ได้ 35 ตรงๆ นะคะ 35 38 นะคะท่านผู้ชม ปู่ให้บนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะแม่เกดก็บ่ได้ไปตามนะคะ กะแม่หมูเพิ่นได้ส่งคลิปนะคะมาให้แม่เกดนะคะ แม่เกดเลยสิเอาตัวเลขนะคะ มาลงให้ FC ทุกๆ คนนะคะ สำหรับไผนะคะที่ยังบ่เข้าไปรับชมนะคะ ตัวเลขของปู่ร่มโพธิ์นะคะ จากช่องแม่หมูพาโชคนะคะ ก็เข้ามารับชมช่องแม่เกดนะคะ แม่เกดพาโชคได้เนาะค่ะเนาะ แม่เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่เกดได้มาทำธุระอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นใจดีต่อค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ส่งตัวเลขนะคะมาให้แม่เกดค่ะ ย้าน FC ของแม่เกดบ่ได้เบิ่งตัวเลขของปู่ร่มโพธิ์เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขนะคะของปู่ใหญ่ แม่เกดก็ลงแล้วเนาะค่ะ ปู่ใหญ่ไชยวานกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่ให้มาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ
บนอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
ครับปู่ บ่มักวิ่งให้วิ่ง 2 กับ 4 ให้เลือกเอาตัว 2 กับ 4 จะเลือกตัวใดก็ได้ เลือก 4 หรือ 2 ก็ได้ 4 ก็ได้ แต่ว่าจับคู่ให้มี 24 26 26 28 29 หลัก 4 มี 46 48 49 นี่ตัวมาร์คให้ตัวแดงๆ นี่คือตัวเด่นมัน
ค่ะ
ตัวแดงๆ ผู้ใดมักตัวใดก็ให้ ถ้ามักตัวใดก็ให้กลับตัวพร้อม บ่กลับบ่ได้
ค่ะ
เฉพาะหลัก 7 นี่เป็นตัวรองเด้อนี่เด้อ แล้วถ้าซื้อก็จะซื้อหลาย ซื้อไปพอกันทุน
ค่ะ
ซื้อหลาย อย่าซื้อหลาย ตัวเด่นมันก็คือ 2 กับ 4
ปู่ค่ะ แล้ว 2 กับ 4 บ่มานำกันบ่คะ
บ่ เลขอยู่นี่มาตัวเดียว
โอ้
2 4 7 นี่เลขมาตัวเดียว
โอ้ ค่ะ
เลขบอกใส่กัน
ค่ะ
คือว่าเลขนี่หลวงปู่มั่นใจว่า 4 เลขว่านี่
ครับ ปู่เด่นนี่คือเด่น 2 กับ 4 เนาะปู่เนาะ
เด่น 2 กับ 4 รอง 7 เข้าใจบ่นี่ วิ่ง 2 กับ 4 เด้อ ผู้ติดตาม ผู้ใดติดตามก็คาดว่าก็สิพอได้ใช้ได้กินได้ทานอยู่ดอกติ ซื้อก็อย่าซื้อหวังรวยเด้อ ซื้อหวยซื้อเลข ซื้อแล้วไปหาทำบุญทำทานกันดี มันจะดีขึ้น แต่ผู้ใดได้ ผู้ใดถืก คาดว่า ก็สิพอได้กินในท่านนี่แต่ผู้ติดตามเลขอยู่นี่ แต่เพราะว่ามันก็ เขาอยู่เลยนั่นแหละ แต่จะมีพิษแน่จะมาพิษซะเลยคือสิบ่มีดอกเตี้ยของมันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาออกอยู่กรุงเทพฯ บ่เนี่ย
ครับ
ปู่ก็นั่งพิจารณาอยู่นี่
ค่ะ
มันก็มา ปฏิมาตามแผนตามนั่นกูงวดบ่มันก็มาอยู่แต่ว่าหลายการเลขอยู่นี่มันจะถือหลายก็ผิด
ครับผม
บอกสร้างงานรอด มันก็ผิดอยู่ดอกแต่บ่ผิดซะเลยคืออยู่มี
งวด งวดที่แล้วนี่เขาแม่นบ่ค่ะ เข้า35แม่นบ่ค่ะ
เขา35 83พร้อมหมดแล้วงวดก่อน
เข้าทั้งล่างทั้งบนเล่นบ่ค่ะ
เลขหลัก3นี่35กับ38เดี๋ยวเรื่องงวดก่อน
ครับ
ค่ะ
งวดวันที่16แม่นละวันที่16มันมี
แม่นค่ะ
35กับ38วงให้35 65 95แต่มันออก35ตรงๆแหละ
ครับผม
ค่ะงวดที่แล้วมาก็บ่เห็นปู่จักเที่ยมาสามเทื่อค่ะก็บ่เห็นปู่ค่ะ มีแต่สวนทางกันเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มาเอานำค่ะได้เบิ่งอยู่ค่ะ
เกาเบอร์หลวงปู่ไว้ก็ได้เบอร์หลังโทรหาหลวงปู่สกอน
ค่ะค่ะ
โทรนัดกันเด้อมันหลวงปู่มีธุระปู่ก็ไปเลยแหละ
เจ้าค่ะ
ไปถาคนจักสิมายามใดแหละ
ค่ะจักสิมามื้อใดบ่มามื้อใดเนาะเจ้าค่ะเนาะ
เขาว่าสิมาเดี๋ยวสิมายามใด
ค่ะ
เอาเบอร์ไว้หั่นจึงโทรมาจึงบอกมา
ค่ะ
นั่นแหละเลขอันหวยก็มีเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ถ้าไผมีก็พิจารณาเอามาคู่ใดก็ซื้อแล้วให้กลับตัวความเลขอยู่นี่บ่ต้องเกี่ยวกับลาง
ค่ะ
ครับ
คือเป็นบนอย่างเดียวบ่ต้องไปซื้อให้เสียเงินลาง
ครับ
ซื้อแต่บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวนะครับปู
บนอย่างเดียว
ครับปูให้เด่น วิ่ง2กับ4บน7นี่เป็นตัวรองนะครับปู
เจ็ดเป็นตัวร่อง
ครับปูเป็นเน้นไหนได้ครับผม
เจ็ดตัวร่อง
26 28ตัวเน้นๆคือปูขีดปากกาแดง ครับ
หลักสี่นี่ใส่ไปเลยทั้งสาม
29 29นี่ร่องบ่ครับปู
บ่เด่นแล้วหัน
เด่นให้กันครับ
ตัวร่องตัวร่องสองตัวตัวร่อง
29 ร่องครับ หลัก4กับ46 48 49ตัวเด่นด้วยครับผมบนอย่างเดียวกลับน้ำบ่ครับปู
กลับได้ละดีที่สุด
ครับปูว่ากลับไปน้ำเด้อครับผมครับ
คือถ้าบ่กลับ มันคือการประมาทเลขซะ
7นี่เป็นตัวร่องครับปูเนาะ
ตัวร่องตัวร่อง
ครับ27 37 47เป็นตัวร่องเด้อครับผม ครับ
ที่จะมีเท่านั้นล่ะ
ปู่ใหญ่ชัยวานเนาะครับปูเนาะ
เป็นผู้ใหญ่เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่
ครับ
เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่ต่อไป ร่มโพใหญ่จะสิบ่มีเด้อบัดสิเป็น ปู่ใหญ่ชัยวานเด้อบัดนี้เด้อบ่ติดตามเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ปูเพิ่นเปลี่ยนเด้อพี่น้องครับ
เปลี่ยนเป็นปู่ใหญ่ชัยวานเพราะว่า ผู้ที่ไปถ่ายคลิปออกก็ไปได้เอาหน้าหลวงปู่โลด
ค่ะค่ะ
หน้าหาหลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่เอาขอเอา
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันก็สิมีดีเกิดขึ้นแหละเด้
ค่ะ
ครับผม
ก็เฮ็ดไว้กับไหว้สักการะบูชา
ครับ
ค่ะ
อยู่ในองค์เพิ่นมีของดีหลายเด้ใส่ไว้เป็น แต่หลวงปู่เฮ็ดมาได้เลขมันจะเป็นเลขบนอย่างเดียวเลขอยู่นี่ มันบ่เกี่ยวกับลางเลยล่ะบ่ต้องไปซื้อมันเสียเงินลาง
ครับผม
คิดว่าตัวใดสิเป็นลางก็ให้ ซื้อเป็นลางไปก็บ่ว่า
ครับ
นั่นแหละเลขก็มีเท่านั้นละหลวงปู่ก็บ่มีเท่าสิบอกก็บอกเท่านี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้มีโชคมีหมันก็มาใส่คู่ใส่ค่ายหลวงปู่ได้เด้อ
ค่ะ
มันจะขังตัวมันจังดีมันจะโศกจังหมัน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เขียนเบอร์โทรหลวงปู่ไว้นั่น
ค่ะค่ะ
ได้โชคได้หมันตัวบ่ได้กินได้ทาน
ค่ะ
เอาก็พอได้กินได้ทานอย่าซื้อหวังรวยเด้อ
ค่ะ
แต่อย่าว่าอย่าเอามันรวยบาดนี่แหละอย่าไปคิดมันลงเทียมันก็ บ่คือคิดคือเฮาคิดปานใด
ค่ะ
ซื้อเขาว่าแต่ว่าหลวงปู่ว่าซื้อแต่พอมันได้กินได้ใช้พอได้กินได้ทานพอได้ทำบุญทำทานได้กินได้ใช้นะ
เจ้าค่ะ
ครับผมครับ
แล้วมันเลขมันออกเดือนละสองเที่ยพุ่นเด้แต่ว่าเดือนนี้ออกสาม
ครับปู่
ค่ะ
จะซื้อหวังรวยอย่างดอกมันสิทุกข์
ค่ะ
ครับ
นี่ก็คือเป็นการ เสี่ยงดวงอีกอย่างหนึ่งเด้เป็นการเสี่ยงดวงนะครับเด้นี่
ค่ะ
คนบ่มีบุญวาสนานี่เอาไปให้นี่ก็บ่ซื้อไปซื้อตัวใหม่หมดนี่
เจ้าค่ะ
บ่มีบุญบ่มีวาสนาก็บ่ได้คือเก่า เพราะว่าเงินอันนี้มันเป็นเงินเทวดาเด้เทวดาบ่ให้ก็บ่ได้ซ้ำ เป็นสัตว์ แต่เทวดาเพิ่นให้เหรอก็แม่นหมดแล้ว ต้องใช้ปัญญาเฮาประกอบพร้อม
ค่ะ
ภูมิปัญญาเจ้าของ
ครับปู่
นั่นล่ะ
ครับ
สำหรับ FC ทั้งหลายก็ FC ทั้งหลายแต่ก็ให้โชคให้มาน ให้ได้กินได้ทานทุกคนเด้อผู้ที่รับชม ช่องปู่ใหญ่ไชยวานเด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่เป็นปู่ใหญ่ไชยวาน
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะเอาเท่านั้นล่ะเด้อ
ครับปู่
สาธุค่ะ
สาธุครับ
เอาเท่านั้น
นี่แหละค่ะ ของเลขของปู่ใหญ่ไชยวานนะคะนี่ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาปู่ไห่นะคะตัวเน้นของปู่พร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม35เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็38นะคะเขาล่างนะคะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะงวดวันที่30 ธันวาคม 2564นะคะ ปู่ก็ให้เด่นนะคะมี2มี4มี7นะคะท่านผู้ชม มา1ตัวบนนะคะ ปู่ว่านะคะเลขปู่ก็จับคู่ให้นะคะมี26 28 29 46 48 49นะคะท่านผู้ชม ตัวเน้นของปู่นะคะมี26 28 46 48 49นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวรองของปู่นะคะมี27 37 47นะคะนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่นะคะ ปู่ใหญ่ไชยวานนะคะ ปู่เดียวกันนะคะกับปู่ร่มโพธิ์นะคะท่านผู้ชมปู่ได้ให้เปลี่ยนชื่อนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะตัวเลขของปู่แคปไปเลยเนาะค่ะ สำหรับไผนะคะเขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แต่อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แม่เกดก็ขอกำลังแรงใจนะคะจาก FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ นะคะเพื่อสิได้ไปหาคลิปใหม่ๆเลขเด็ดๆนะคะมาฝาก FC ทุกๆคนเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แคปไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทุกตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะผู้ใดมักก็ตามนะคะผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมแคปไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ FC ของแม่เกดทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะเนาะ สิปีใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชม ขอให้โชคๆหมานๆสุผู้สุคนนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะ พ้อกันใหม่ในปีหน้าพุ้นเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่ปีหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปีนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่เกดก็ได้เอาโชค เอาลาภมาฝาก FC นะคะ ขอให้สุผู้สุคนโชคๆหมานๆเด้อค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ